ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งกุมภาพันธ์ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไปชมกันเลย ใบนี้ครับปูดับหน่วยล่าง ปูแนวทางดับหน่วยล่าง เบ่งปันดับ ดับศูนย์ตัวเดียว เบ่งปันดับศูนย์ตัวเดียวท่านผู้ชม หนึ่งเมษายน ปู ดับหน่วยล่างใบที่สี่นะท่านก็แบ่งปันหลายดับนะหลายใบหลายดับ ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ดับล่างวัดสตางค์ วัดสตางค์เบ่งปัน ดับหก เบ่งปันดับหกตัวเดียวท่านผู้ชม ดับหนึ่งตัวก็เหลือเก้าตัวให้พิจารณา ดับหกตัวเดียวเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ตรองตรองสองตัว เจ็ดเจ็ด เก้าสี่หกสาม แนวทางใหม่นี้ครับผม หกห้า หกแปด เก้าห้าเก้าแปดหลักร้อย สี่ห้าหก สี่ห้าหกนะ เบ่งปันคู่สองตัวตรอง แถมหลักร้อยให้พิจารณา สี่ห้าหก ต่อไปครับผม ใบนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ดับสิบล่าง ดับสิบล่างใบที่สามปู เบ่งปานดับ ดับสาม ดับสาม ก็ อดีต ที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสาม ดับสามตัวเดียวขอบคุณอย่างมาก ต่อไป ครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ตัวเดียวหลักน้อย หลักน้อยตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันห้าตัวเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทาง แบ่งปันห้าตัวเดียว หลักน้อยนะเน้นหลักน้อย ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ดับสอนอบน ดับสิบหน่วยบน แบ่งปันดับสอง แบ่งปันดับสองตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆดับสองอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับสองตัวเดียวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมต่อไป ใบนี้ครับนะ ดับสิบล่าง ปูใบที่หก เบ่งปันดับ ดับหนึ่งเบ่งปันดับหนึ่งตัวเดียวท่านผู้ชม แนวทางที่แล้วที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับหนึ่งตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลย ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แนวทาง วิ่งล่าง แนวทางวิ่งล่าง ก็อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะในท่านใหม่นี้จับคู่สิบหน่วยล่างนะ เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดหกและก็เจ็ดเก้าท่านผู้ชม แบ่งปันสองคู่ แบ่งปันสองคู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ต่อไปครับใบนี้ครับ บ้านนี้มีรักบ้านนี้มีรักนะ ก็แบ่งปัน ของที่สอนอโบนศูนย์หนึ่งหกเก้า ของที่สิบหน่วยบน ศูนย์หนึ่งหกเก้านะสี่ตัว สี่ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ดับบนทุหลักเจ้ฝน ดับบนทุหลักเจ้ฝน ศูนย์สามนะศูนย์สามเจ้ฝน เจ้ฝนคูณโคราชท่านผู้ชม แบ่งปันสองตัวดับบน ต่อไปครับใบนี้เจ้ฝนโคนโคราชดับสิบบน เบ่งปันดับเก้าตัวเดียวเบ่งปันดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียวท่านผู้ชม ในท่านที่แล้วดับ ดับห้าพัน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันดับ เก้านะ ดับเก้าตัวเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม ไม่ได้แบ่งปันแนวทาง บนคู่ คู่เดียวนะคู่เดียวอดีตเจ็ดเก้า ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าสี่หกสาม แนวทางใหม่นี้ครับผมเจ็ดห้าคู่เดียวเจ็ดห้า เจ็ดห้าคู่เดียวท่านผู้ชม ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับต่อไปครับใบนี้ แนวทางเพนเพนหลักร้อย เบ่งปันสามตัวเดียวเบ่งปันตัวเดียวสาม อดีตก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันให้พิจารณาสาม ตัวเดียวครับผม ก็ขอบคุณอย่างมากต่อไปครับใบนี้ ต่อไปครับผมใบนี้ครับโบนเน้นหลักสิบ แบบสองตัวท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันศูนย์สาม เบ่งปันศูนย์และก็เบ่งปันสาม เบ่งปันสองตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม สิบน้อย สิบหน่วย สิบหน่วยล่างนะ เบ่งปัน เบ่งปันแปดตัวเดียวท่านผู้ชมอดีตที่แล้วเบ่งปันสามพัน ในท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันแปดตัวเดียวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แนวทาง วิ่งร้อยสิบหน่วยแบบสองตัวอดีตก็มีหลุดบ้างท่านผู้ชม ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปันห้าเจ็ด ห้ากับเจ็ดนะห้าเจ็ดสองตัว แบ่งปันห้าเจ็ดสองตัวให้พิจารณาอดีตมีหลุดบ้างนะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันแนวทางหลักร้อยแบบ แบบสี่ตัวนะ แบบสี่ตัวห้าหกเก้าศูนย์ ห้าหกเก้าศูนย์ ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าหกเก้าสี่ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับยอกแหง สูตรใหม่ หนึ่ง สองสี่หนึ่งสองสี่อดีตสองสามห้าพัน แปดเก้าสี่พันแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งสองสี่ แบ่งปันสามตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆข้อมูล ยอกแห่งต่อไปใบนี้ครับบนดินแผ่นฟ้าครบ ร้อยสิบหน่วยแปดตัว แบ่งปันหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามอดีตผ่านนะท่านผู้ชม ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามขอบคุณอย่างแรงนะ แนวทางที่แล้วห้าหกสามผ่านไหมเอ่ยผ่านแปดเก้าสี่ผ่าน สามเจ็ดเจ็ดผ่าน เจ็ดศูนย์ศูนย์ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม แปดตัวให้พิจารณา ขาดสี่แล้วก็ขาดห้านะขาดสี่ขาดห้า ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณเลยขอขอสวัสดีครับผม